สวัสดีสวัสดีสุขทุกคนเมื่อนี้เขากะสิไปสวรรค์เขตพี่น้องเลยไปยามไปะเถาบันสูงพี่น้องมาเอาของฝากลายมีอย่างนี้น่อไมานี่พี่น้องเลยมีมะข้อมีปนปนกบด้วยมีทุกสิ่งทุกอย่างนะขวดตกระต๊อกกระตขวดจิโร่จิโร่มีเมด เอากรมาคล้องถีบบ้านนุ่นซุงพี่น้องเลยคืนนี้บอลฟันก็เป็นอย่างครบจนเที่ยงคืนห้าสหิวค่ะเคยหลายเคยหลายสี่หิวค่ะพี่น้องเลยสบายดีพี่น้องไปเด้อขายตลาดน้อยไปขายตลาดน้อยเอาสั่นพี่น้องเบิ้งเบิ้งไปไปพี่น้องไปนำกันมันยานเฮาโซคลอดพี่น้องเลยหกโมกว่าเดยเนี่ยนี่ก็ประมาณหกโมงกว่าพี่น้องเลยแม่น้องมินนี่ ไปพี่น้องไปพี่น้องไปนำกันเท่ากันสิไปฝ่อพ้นทางมันกระบอกคอยดีเนาะพ้นตกมันขึ้นนี่ฝ่อคอนกัสิเดไปกันแหละพี่น้องฝ่อเคยล่ะเอาของไปส่งให้กีโรดแล้วฝ่อคอนกัสิขับรถจักไปพี่น้องเลยขับรถจักรไปไปห่อน้องหนุ่เคียนไปห่อน้องหนุ่เคียนไปแหละว่าจะไป็นติดได้กับเปไปเบิ่งกันอยู่น้องหนุ่เคียนนะพี่น้องเนาะฮะก็ไม่ได้ถ่ายไปตอนขับรถเพราะว่ามันกะกะ สรางบุคอยดีพี่น้องเลยขอขันก็นฉัไม่ถ่ายแหนระหว่างทางไปถ่าย,าาายตอนอยู่คิวโหลดพี่น้องไปเต้นอะไรกับไปเบิ่งนน้ำกันพี่น้องเลยไปสวัสดีพี่น้องมาห้องอะไรพี่น้องเลยที่บ้านน้องหนุกขียนพี่น้องเขาก็มากันมากันโดนเลยน้องสมัยน้องมาหนังขาพี่น้องเลยตอนห้าก็บคืนโหลดกันแล้วคืนโหลดกันแล้วพี่น้องเลยโหลดโดยสาร สีไปสวรรค์คนแหละจะสวรรค์สันได้ค่ะไปเบิ่อน้อกันพี่น้องเลยสังเกตุสังเกตุแม่เมื่อนี้เนาะบอกวันก็มีโอกาสพี่น้องเลยเออโหลดพี่น้องเพิ่นเบรกเมื่อนี้บอกวันกับสีไปเยี่ยมไปยามพี่น้องเลยไปเยี่ยมไปยามแม่เทาทีแม่เทาบ้านนุ่นซูนี่อยู่ที่บ้านนุ่นซูเหมืนกับไป ไอสับปะน้ able, ําซาบูน่าไปนมกันหลายคนกินอย่างเดียวน้องอําน้องปุยนะาช่องน้องเดือนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแไอกาซ่ามวยสี่คนเลยนี่แต่นชินงกันแต่ก่อนอาการคืออย่างปวดไปรับพี่น้องที่ห้าเบิ้งนั่งกี่ตัว แต่ก่อนว่าเจ๊เจ๊ก็เล่าเพิ่นสิมาเจ๊ก็เล่าเพิ่นว่าสิมาแต่กับ่ได้มาพี่น้องห้องก็ไปกัน4คนสี่คนไปพี่น้องไปเบิ่งอยู่คุณละข้าวไปเสด้ไปกันเลยแม่นรักษาชิวหาพี่น้องเอ้ยได้ยินว่า ลาช้วิมามีปีกไก่ใหญ่บอกคันกับสีพาไปตรวจวสอบเบื้องว่าสีใหญ่สำได้หรือว่าสีเป็นอะไรพี่น้องเอ้ยบอกคันกับบุกคันไปไปไปเบิ่องกำกันมาห่อหน่อพี่น้องเอ้ยอันนี้คือหลักสามที่เราเห้ยปีกไก่ใหญ่เดาเด้อก

ไปตื <c ười> à, x x ่นเ้รมันคมสรป้าลูกเลยมาหอดกับตู้ลุมขึ้นมาเลยไกด้วยไก่ใกลิ่นไก่ใหญ่ปะเรือกซื้อเรืองห้ากันตามสบายมันมามาหอดนีของกินบบบดนะสปุยเนาะถ้าเปตองอยากลงรถมาจอดหลห้อมกุ่มรถพี่น้องมาตองอยากลง

มีครบเบิ้ลพี่น้องไข่นกไข่ยังโหลดเข้าไปปลาอะไรพี่น้องเลยสมืออะไรเคล่นว่ารักษาปีไก่ใหญ่เคล่นว่ารักษาปีไก่ใหญ่พี่น้องนี่ได้ตุ <The <The no er ๊กใหญ่นี่ได้ตุ๊้งยังอาซองตู้หายลุ้โอแม่ข้าแลนน้ำพี่น้องน้องอ้ำเผิวซื้อปีไก่พี่น้อง สองปีงอรพี <up on> <neck> ่น้องเอยรักสามปีไก่ไงต้องอ้มได้ยังไงใส่ไผ่นกปีง่กยจ้าขโมยกะไกไ้ยังเลยจ้าเลยขโมยอยู่รถคึกเ่าไปพี่น้องไปคแรกไปสวรรค์ต่อบ้านมาฮอดอรพี่น้องเอยอยู่โคงมอสวรรค์พี่น้อง กำลังลงโหลดมาสี่คนเสร็จกับเสร็จเคยพี่น้องเลยเพื่อมาหอดโอ้ยหัวไผรกันย่องเบิดพี่น้องกระสไนน์น้องมวย ก็ชื่อแมวชื่อบมังไม้พี่น้องเลยอันนี้ก็บคล้องฝากพี่น้องคล้องฝาคล้อง,อง,องต้อนมาให้แม่เฒ่าบ้านนุ่นซุงแม่นมาส่งเขา่าอืมอันนี้ก็คพื่นนาห้องมอพี่น้องเลยหนาห้องมอแข้งสวรรด์นนเขต เิวบรรยากาศตอนรอบๆพี่น้องเลยอ่พี่น้องนี่คือห้องมอแข้งสวรรณเขตลูลาเลยบอกก่อนหากระสิมเห็นครั้งแรกพี่น้องเลยตื่นตัวตื่นตาตื่นใจพี่น้อง

มังกรหญ่เมื่อกี้มา,มามพะรุ้งมังกนนเรเท่าไรมังกรในโลซา,ามังกรโลซาโลซามังกรซึ่งลินจีพี่น้องเลยลินจี หมาเดียวกับหมอแท้ม่สึต้องโลลไมไดหมา,เ,มาเดียวก็ยังมาขาดโลเพื่อว่ากว่าลิ้นจี่ส่วนมันเป็นราคาแพงพี่น้องราคาแพงเป็นพิเศษ เป็นเงินเงินไทยกับพี่น้องเอ้ย80กว่าบาทเกือบเขาเก้าสิบาทพี่น้องเอ้ยคือแบบกิโลหนึ่งโอ้แพงแล้วเต๋อพี่นอ้องขอลิ้นจี่ช่วงนี้ดูเล้าเขามันลิ้นจี่บลายมันกับเกลือหินส่งมามันกับแพงพี่นอ้งนองกต่บทตีกันไปภาซาโมฮัยแาบนะี้ มีสเดือนนี่ัา่กน่กน้องเดือนเอาเน้แมน้องเดือนสื่อน้ำสือนในล้านกัไปใช้นี่มาเสี่นไปเลยเลสืน้ำพี่น้องเ้ย้ากระหอดห้องโมไปสิเขางโมกันเลยพี่น้อง เอาคะต้นเขาต้นต้นเขาห้องมอคะสปีด่ทยนัย่นใช่ไหมเงี<อ>ยบเป็นหามัยไ oh ายอยู่ในท้องมอพี่น้องเอาไปลยลากชุดกเพี้ยนทคนนะพี่น้องรีหัวหยเบิ่งพี่น้องเลยบรรยากาศรอ,นะอนะบๆบรรยากาศ แก้ไปได้เได้อยู่บเป่กนามาเห็นครั้งแรกในชีวิตปันพี่น้องหงมอแขงใหญ่ยางดีเราก็สิดาจูบขีปเพียงตรงนี้นะพี่น้องเนาะผ่าซองหนึ่งเมอเยิดขึ้นตามสมนุนเวเดดจ้าผ่ากุนไหลกุนเส่กนติจตาปมนกังใจหนุนวเดไปเนาะผากันผิดนาเดจ้าแล้วก็ซองน่องเดือนพร้อมได้พี่น้องเด้อ